สวัสดีท่านผู้ชม YouTube สวนตาก้าน วันนี้เราจะมาแนะนำการ สาดเลนหรือลอกขี้เลนในภาษาชาวสวนนนทบุรี การลอกเลนนั้นไม่ใช่มีเฉพาะในจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นในจังหวัดอื่นๆก็มีการลอกเลนเหมือนกัน โดยใช้แรงงานคนนะครับใช้เป็นเครื่องนะครับใช้อุปกรณ์ เครื่องช่วยดูดจะมีเกษตรกรนั้นมา ลอกเลนเอาเลนขึ้นมาเพื่อให้เป็นอาหารกับทุเรียน นะครับการทำแบบนี้เพื่อให้หนึ่งทุเรียนนั้น ได้รับนะครับธาตุอาหารจากตามธรรมชาติจากใบทองหลางที่มีธาตุอาหารมากมายไนโตรเจนสูงนะครับได้ฟอสฟอรัสสูงนะครับจากการที่ได้หมักอยู่ในลำท้องร่องนี้นะครับ สำหรับ การลอกเลนนั้นนะครับ จะเริ่มจากการที่เราจะต้องชักร่องก่อน นะครับพอชักร่องเก็บหญ้านะครับแล้วก็เก็บวัชพืชต่างๆในร่องขึ้นให้หมดนะครับที่จะเหลือก็คือเหลือแค่ใบไม้นะครับแล้วก็ เศษไม้เศษหญ้าที่หมักหมมอยู่เป็นเวลา1 ปีนะครับให้เป็นอาหารกับพืชนะครับจากการที่เราพอชักร่องเสร็จเราก็ ปล่อยน้ำไม่แห้งถ้าสวนไหน น้ำไม่แห้งเขาก็จะสูบนะครับใช้เครื่องสูบน้ำออกแต่ถ้าที่นี่ น้ำจะแห้งเพราะว่าเข้าหน้าแล้งทีไรน้ำในร่องก็จะแห้งเราก็ใช้ การใช้ขนาดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าขนาดนะครับขนาดจะมีที่เราใช้กันอยู่มี2แบบนะครับจะเป็นขนาดปากจีบนะครับกับขนาดปากบานเราก็ใช้แต่ความถนัดของเกษตรกรนะครับในการลอกเลนนั้นนะครับอาจต้องใช้เวลาเพราะว่าเป็นงานปานีตหลายท่าน คิดว่าสาดขึ้นมาก็ ใส่โคนต้นไม้ก็ใช้ได้นะครับจริงๆแล้วการสาด เลนนั้นเป็นงานที่ปราณีตก็คือถ้าสาดไม่ดีเนี่ยตลิ่งก็จะพังการสาดเลนนั้นเพื่อให้ร่องนั้นสะอาดนะครับเป็นที่เก็บกักน้ำได้ในฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับสวนเรานั้นเราเตรียมไว้สำหรับรับฤดูฝนปีนี้ถ้าฝนลงมาเยอะเราก็จะมีที่เก็บกักน้ำได้เยอะนะครับในการลอกเลนนั้นที่เกษตรกรนนท์นิยมทำกันก็คือ ลอกปีละ1ครั้งหรือปีเว้นปีนะครับอยู่ที่สภาพของแต่ละสวนว่าเป็นที่ดอนที่ลุ่มมีใบไม้เยอะไหมนะครับที่นิยมทำกันก็คือช่วงที่ ฝนน้อยนะครับก็คือถ้าลอกเลนแล้วมีฝนมาเนี่ยจะทำให้เลนไหลส่วนใหญ่เขาจะลอกกันในช่วงเดือนเมษาพฤษภาหรือไม่นั่นก็คือหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยขออนุญาตแนะนำว่าอย่าอำเลนเข้าไปใส่โคนเพราะถ้าเกิดทุเรียนปลูกใหม่คุณเอาเลนเข้าไปใส่โคนนั้นมันจะปิดอากาศนะครับทำให้ทุเรียนนั้นเหี่ยวเฉาได้นะครับก็คือทุเรียนที่จะสาดเลนเข้าไปใส่โคนได้จะต้องเป็นทุเรียนที่มีอายุอย่างน้อย2ปีแล้วแต่ถ้าทุเรียนใหม่ๆเนี่ย สาดรอบๆได้แต่อย่าใส่ไปปิดโคนเพราะถ้าปิดโคนเมื่อไหร่อากาศจะไม่เข้าไปหาทุเรียนได้นะครับ ทุเรียนใหญ่ปิดได้ครับปิดได้นะครับเพราะทุเรียนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวพอ เลนที่เราสาดมาแห้งก็จะเกิดรอยแตกนะครับทุเรียนก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่เฉพาะทุเรียนเล็กเท่านั้นที่อย่าสาดใส่โคนนะครับ ในกรณีถ้าที่สวนท่านเคยมีน้ำเค็มหลุดลอดเข้ามานะครับจากปัญหาภัยแล้งนะครับถ้าท่านจะสาดเลนนั้น อย่าเอาเลนเข้าโคนต้นไม้นะครับเพราะว่าจะทำให้ทุเรียนนั้นดูดน้ำเค็ม ซับน้ำเค็มเข้าไปนะครับจะทำให้ทุเรียนนั้นใบไหม้ได้หรือพืชอื่นๆก็แล้วแต่นะครับจะเกิดอาการใบไหม้ได้วิธีการก็คือสาดเลนได้ครับแต่ต้องให้ห่างโคน อย่าให้โคนเลนนั้นเข้าไปในรอบๆโคนรอบๆทรงพุ่ม นะครับเสร็จแล้วพอเลนแห้งแล้วท่านก็ใช้ สารปรับสภาพดินที่เป็นแคล นะครับเอามาใส่นะครับเพื่อ ปรับสภาพดินนั้นให้ดีขึ้น นะครับแล้วจากนั้นถึงนำมาใช้ในการปลูกพืชต่อๆไปนะครับ มาเลยครับมาสาดเลนกัน
ลงทางไหนครับ
เดี๋ยวลงนู่นลงนู่น สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเข้าไปเยี่ยมชมสวนตะก้านเราได้ที่ www.ทุเรียนนนท์.com หรือ Search Google สวนตาก้าน นะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอทุกท่านปลูกทุเรียนอย่างมีความสุขสวัสดีครับ